สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะ วันนี้มาดามพาพี่พน้อง บุกตะลุยป่าอีกแล้วจ้า เอามันเข้าไปพี่น้อง ข่อยแห้งฟ้าวแห้งเจอหลายบ้านี่แห้งฟ้าวแห้งเจอ บ้า ข่อยสิเป็นจังซี่ล่ะ ทุกเทียเข้าป่านี่ย่างหาขอย่างหาเห็ดย่างจนอ่อนแอแลบางมือพี่น้องเอ้ยจนว่าท้อจนว่าสิกลับบ้านล่ะบางเทื่อบางเทื่ออัน คือเห็ดอัน ไอ้นั่นน่ะ อีหยัง เห็ดหมวกน่ะ ข่อยมาเจอเห็ดหมวกพี่น้อง ตอนข่อยสิกลับบ้าน ป๊าดเป็นดงเลย ย่างผ่านป่าบ่เห็น จนว่าอันสิกลับบ้าน ก็จังเห็น ย่างจนอ่อนแอแล บาดสิได้ก็ตอนสิกลับบ้าน อันนี้ก็คือกันพี่น้อง ย่างเข้าไปย่างเข้าไปเอ้า มิดซีรีอยู่อ้าวฝนก็สิตก ข่อยเลย ออกไปซะก่อน ออกมามาเจอนี่ล่ะ เออ ข่อยสิเป็นทุกเที่ยวเลย เบิ่งแน่พี่น้องงามงาม กำลังขืนอ่อนๆเลย เนี่ยมันสิเป็นอัน มันสิเป็นชุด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 ได้พี่น้องเฮ็ดอัน อันทั้ง อ่าเดนมาร์กนี่ ชุดใหญ่ก็คือเฮ็ดเพิงหวานจ้ะพี่น้องชุดใหญ่ แต่ว่าข่อยข่อยมาบ่ทันข่อยบ่ได้เก็บน้ำเพิ่นปีนี้ข่อยไปเมืองไทย ปีนี้ข่อยไปเมืองไทย บัดนี้กลับมามันสิมีเห็ดดำ ก็จะมีเห็ดดำนะคะ เห็ดดำเขาก็บ่ได้เก็บน้ำเพิ่นดอกพี่น้อง เพราะว่าข่อยบ่รู้ บ่อนมันขึ้นอยู่นี่เนาะข่อยบ่รู้ว่ามันขึ้นบ่อนไหนข่อยบ่รู้ แต่ว่าก็ได้นี่ล่ะเห็ดขอนสนนี่ล่ะ บ่ได้เห็ดกินได้ปีนี้ เห็ดขอนสนก็ โชคดีโชคดีก็ได้มาเจออ่อนๆ มันไปเจอแต่โตเฒ่าๆเฒ่าๆก็ เอาบ่ได้พี่น้อง เฒ่าก็แม่นเฒ่าธรรมดาเนี่ยเฒ่าแบบ แบบเปื่อยจังซี่แหมพี่พี่น้อง เฒ่าจนเปื่อยจังซี่แหม มันก็เลยเอาบ่ได้เนาะ นั่นน่ะ มันก็เลยเอาบ่ได้ข่อยก็เลย นี่ล่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่นี่ ก็ยังโชคดีอยู่เด็กอันกินผู้เดียว ต้อง แต่ละปีต้องมีเห็ดตีฟิตไว้เด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันยามหิมะลงหิมะมาสิหาของกินยากพี่น้อง หาของกินยากยาก คันได้เฮ็ดได้หยังก็ ยังได้เอามาต้มสดน้ำเด้ ได้เอามาต้มสดน้ำสดหยังจังซี้ มันก็ยัง ไอ้ บรรเทาได้ ไปซื้อ เห็ดในซูเปอร์ มันก็มีพอให้กินอยู่พี่น้องแต่มันบ่พออิ่มย้อนมันมันแพง มันแพงมันบ่พออิ่มย้อนอันนี้ของของฟรี ที่เฮาหาตุน ตุนไว้ได้เฮาก็หานะพี่น้อง มีเวลาก็เข้ามาหาจั่งซี้ล่ะ โอ้ยมัวแต่ไปซื้อกินเปะเปะซื้อกินแบบว่าใส่เงินสุยลุยใส่ไหลใส่เงินแบบบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ภาษานี่อยากกินหยังกินอยากกินหยังซื้อจั่งซี้พี่น้องเอ้ย สิบปีก็บ่ได้ไปเมืองไทย คันเฮาอยากไปเมืองไทยทุกปีทุกปีจั่งซี้เฮาต้องประหยัดสุดๆเด้พี่น้อง ประหยัดแบบสุดๆเลย จังสิได้ไปเมืองไทยทุกปี เพราะว่าตั๋วเครื่องบินมันก็แพง เฮาต้องมีเงินเป็นแสนจั่งเฮากลับบ้านได้ นี่ล่ะ มีบ่คนมาอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองสิบ่อยากกลับบ้าน ก็อยากกลับกันทั้งนั้นล่ะ แต่บางคนมันก็จำเป็น กลับบ่ได้ อีกอย่างหนึ่งคน ลูกหลาย ก็กลับยากอีกเด้พี่น้องเพราะว่า ตั๋ว เด็กน้อยตั๋วคนใหญ่เพิ่นก็คิดส่ำกันโลด บ่ได้คิด คืออั่น รถสองแถวบ้านเฮาเด้ ผู้ใหญ่สิบบาทเด็กน้อยห้าบาทจั่งซี้บ่แม่นเด้พี่น้องตั๋วเครื่องบิน เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ แพงส่ำกันเด้อ ไสสิเสียค่ากระเป๋าอีกพี่น้อง กระเป๋าบ่ได้เขาบ่ได้ให้ขึ้นฟรีๆเด้อกระเป๋าก็เสียคือกันเด้อ กระเป๋าก็สิเสียส่ำกันกับคนพู้นล่ะ นี่ล่ะ จั่งอั่น ข้อย มีโอกาส มาหาเห็ดหาหยังสิก็หาไว้แหละไปตีพิษฟิตไว้พี่น้อง อยู่ต่างประเทศมันฟุ่มเฟือยบ่ได้เด้อ ไปเมืองไทยเนี่ยโอ้ยกินหรูอยู่แพง มาอยู่ต่างประเทศนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดได้อยู่คันบ่มีอั่น โปรแกรม คันบ่มีโปรแกรมไปบ้านพี่น้อง แต่ว่ามาดามสิตั้งเป้า ตั้งเป้าไว้สิไป สิไปบ้านให้ได้ทุกปีจ้ะพี่น้อง สิไปให้ได้ทุกปีจ้ะ นี่ล่ะ เห็ดในซูเปอร์มันก็มี แต่ว่า มันซื้อเขากินบ่อิ่มพี่น้อง แพงซื้อๆมาอยู่นี่มันเนี่ยของของฟรี ปีหนึ่งมันสิมีเทื่อหนึ่ง ต้องไปอยากอายเขาดอก เก็บไปโลด มีผัวฝรั่งก็มาหาเก็บพงเก็บเห็ดกินจังซี่แหละบ่ต้องไปอยากอายพี่น้อง แต่ฝรั่งเขาเจ้าก็ยังเก็บเนาะ แต่ว่าฝรั่งเพิ่นก็เก็บพอกินเพิ่นบ่ได้เก็บไปตีฟรีซไว้คือเฮาดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ คิดคือเฮา จั่งเฮานี่ เฮาต้องมี plan กลับบ้านนะพี่น้อง แต่ว่าของเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่นี่เนาะ บ้านเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นก็บ่ได้มี plan ไปไส เพิ่นก็เก็บไปพอกิน แต่ว่าของเฮาเฮาก็เก็บเพื่อ บางทีมีหมู่มีหยังมาจั่งซี้เฮาก็แบ่งปันกันไปจั่งซี้นะ บางคนเพิ่นบ่มีเวลาไปเก็บพี่น้อง มีหยังเฮาก็แบ่งกัน คนไทย อยู่ ต่างประเทศ แบ่งกันกิน นี่ล่ะ บางคนเพิ่นก็อยากไปเก็บแต่ว่า เนื่องด้วยโอกาสเวลา แห่งแต่ช่วงหน้าหนาวจังซี่พี่น้อง บางคนเลิกงานสี่โมงสี่โมงเข้าป่าบ่ได้เด้อพี่น้อง มืดแล้ว อันนี้ข้อยออกจากบ้านมาบ่ายสอง เห็นบ่ มาอยู่นี่ก็มืด ใกล้มืดละ อยากได้เห็ดขอนน้ำผึ้งโอ้ย อันนี้มาเห็ดขอนสนพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้ทั้งสองอย่างนะแซ่บทั้งสองอย่างละบ่ต่างกันดอกพี่น้อง นี่นะมันสิขึ้นมาเป็นชุด ชุดขอนสน ชุดเห็ดผึ่งชุด มันจะเป็นชุดๆแบบนี้ล่ะพี่น้อง คราวเดียวนี่เห็นบ่ ลมวีวีหนาวหนาวเลยพี่น้อง แปดเก้าองศาได้เหมือนนี่ เพราะว่ามันมีลมนะ คันบ่มีลมก็ประมาณ สิบสี่สิบห้าองศาพุ่นละ แต่นี่มันมีลม ก็เลย ก็เลยเย็นจ่อยๆอะ โอ้โชคดีลม พัดฝนไปล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เทวดาฟ้าดิน หอบไปละฟ้าแจ้งละบัดนี้พี่น้อง แต่ก็ยังดีอยู่พี่น้องมันล้างง่าย มันเฮ็ดความสะอาดง่าย ค่ะแต่ไปเมืองไทย บ่ได้เฮ็ดเพิ่งกินน้ำเขาเด้อพี่น้อง ปีนี้กินเฮ็ดขอนสนไป ปีหน้า ฝ่าไม้ก็จังว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง ปีนี้กิน เฮ็ดขอนสนไปซะก่อน ข้อยมักเฮ็ดต่างประเทศนี่พี่น้องคันมันขึ้นมันก็ขึ้นเป็นหมู่จังซี่คันเฮาเก็บเห็ดเฮาก็เก็บอย่างเดียวจังซี่เฮาบ่ได้เก็บเห็ด ไม่ได้เก็บเห็ดรวมบ่ได้เห็ดเก็บอัน หลายๆอย่าง นั่นก็มุ่นอุ้ยปุ้ย จังซี่นะ ข้อยมักจังซี่ล่ะมักเก็บเห็ดต่างประเทศ เครื่องกระตาล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดอยู่ต่างประเทศนี่ คือข้อยเก็บเห็ดหมวก พี่น้องเอ้ย ขึ้นจังไดจังขึ้นจนจน ข่อยเก็บจนวิ่นไหม ข่อยสิย่างข่อยย่างกลับบ้านแล้วเด้ ข่อยกลับบ้านแล้ว ข่อยไปเห็นป้าดอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยข่อยละตื่น ข่อยตื่นหมดเลยข่อยตื่นเฮ็ดพี่น้อง ข่อยเก็บจนวิ่น เก็บจนวิ่นอีหลีพี่น้องบ่แม่นเว้าโพดโพ อันนี้มันก็แก่แล้วบ่เอาแล้วพี่น้อง ยังโชคดีเนี่ยขอนมันหลายมันขอนสนนะพี่น้องเขาตัด เขาตัดอันขอนแล้วก็ มันก็ขึ้น ขึ้นมาหลาย ย่างหาน้ำขอน พูนไปเจออีกขอนหนึ่งพี่น้อง ไปกันจ้ะ สิกลับบ้านแล้วก็มาพ้อพี่น้อง ฝรั่งสองผัวเมียเพิ่น มาย่าง อัดถือโฮมมานำได้พร้อมพี่น้อง อยู่ทางนี้เพิ่นนั่น แบบเพิ่นนั่นเอียง มีวินัยกับเจ้าของ ถ้าเพิ่นย่างจังซี่นะพี่น้อง ฝนตกแดดสิออกหิมะสิลงโอ้ยดินฟ้าอากาศบ่ดีจะได้ก็แล้วแต่คันถ้าได้เวลาย่างเพิ่นก็สิย่างเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิย่างเด้ เพิ่น แบบมีวินัยกับเจ้าของอีหลี ถึงเวลาเดินต้องเดินจังซี่แหม นี่แอนนี่ ผัวเมีย ถืออัน ถือร่ม ถือห่มมาพร้อมพี่น้อง ถือห่มมานำ คันฝนสิกันคันฝนตกอ่ะ คันแม่นฝนตกก็สิกางห่มย่างจังซี่แหม <laughs> ถ้าเป็นคนไทย <laughs> บังอโลด แดดออกแดดดีก็ยังบ่อยากย่าง อันนี้ฝนตกโอ้โหย เพิ่นถามว่าอันเจ้าหาเห็ดติว่าซั่นเออว่าซั่นหลายบ่ว่าซั่น ก็มีพอได้เก็บอยู่ มีพอได้เก็บอยู่จ้ะ จากหัวฝรั่ง ฝรั่งดักโม มาดามตัดขาจุ่มนี่มาดามกับสิเมื่อบ้านดอกพี่น้อง มื้ออื่น ต้องไปเฮ็ดงานแต่เช้าเพราะว่า ต้องไปอัน ทำความสะอาดแล้วก็ ลวก ตีฟิตไว้พี่น้อง ลวกไว้ยามสิเฮาสิเอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันง่ายจ้ะพี่น้องมันง่าย เฮาไปเฮ็ดงานหยังมากสิมันเมื่อยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮา เฮ็ดไว้เตรียมไว้จังซี่มันก็ง่ายจ้ะพี่น้องยามเฮาสิเอามาเฮ็ด เอาหงอาหารจังซี่มันก็ โอ้ยข้าวเดียวสิไปมันผัดมาเห็น มันก็โอ๊ตบ่ได้คือเก่าพี่น้อง สิย่างออกไปแล้วมันมาเห็นอยู่ เก็บเอาสักก่อน อ่อนๆ กำลังขึ้น เอ้ามือเขาก็ไปทางนึงกล่องเขาก็ไปทางนึงพี่น้อง มันยังเห็นอยู่เนาะมันก็อยากได้อะพี่น้อง ช่อใหญ่ๆงามๆเลย ข่อยบ่ได้ถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปกไว้ได้พี่น้อง ตอนแรกข่อยฟ้าวน้ำมันน้ำฝน มันมามืดตึม อัน มืดมา มืดมา แล้วก็ลมก็แห้งบัดนี้ โอ้ยข่อยฟ้าวข่อยก็เก็บ ข่อยเก็บแบบ บ่ได้ถ่ายรูปไว้เลยพี่น้อง สิไปแล้วมาพ้อพี่น้องเอ้ยอดบ่ได้ก็เก็บเอาซะก่อน อันนี้เที่ยวนี่ก็ไปอีหลีจ้ะ ไปอีหลีบ่อยู่แล้ว หนาว คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็นี่ละ ซ้ำนี่ละจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า เนาะค่ะเนาะ ลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ละจ้ะ